สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ อี พี นี้เป็นหน่วยบนสองสูตรนะคะเพื่อนๆ ใครที่ชอบบนนะคะมาดูเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามก็ขอให้ถูกหวยทุกงวดนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์คลิปรีวพิกุลนะคะใน Facebook ด้วยนะคะพิกุลเพิ่งหัดทำนะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ พิกุลเอามาให้ดูนะคะหกงวดนะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดูมาดูสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยเข้ามา เจ็ดแปด งวดนะคะเพื่อนๆเฮ้ยสูตรที่หนึ่งเข้ามาสิบสี่งวดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สูตรที่สองนะเข้ามาเจ็ดงวดนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ งวดแรกนะคะ สูตรที่หนึ่งได้สามหกเก้านะคะ สูตรที่สองได้เจ็ดศูนย์สามหกเก้า ชนกันที่ สามหกเก้านะคะ ชนกันที่สามหกเก้า ออกแปดหกสามนะคะ หลักหน่วยของเราก็คือสามอ่าทีนี้มาดูงวดที่สองนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะได้หกเก้าสองนะคะ สูตรที่สองได้สามหกเก้าสองห้า ชนกันที่หกเก้าสองนะคะ หกเก้าสอง ออกสองศูนย์เก้านะคะ หลักหน่วยของเราเข้าเก้านะคะเพื่อนๆอามาดูงวดที่สามนะคะ สูตรที่หนึ่งได้สามหกเก้านะคะ สูตรที่สองได้หกเก้าสองห้าแปดนะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ ชนกันที่หกกับเก้านะคะ ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ หลักหน่วยของเราเข้าเก้าเอามาดูงวดที่สี่นะคะเพื่อนๆงวดที่สี่สูตรที่หนึ่งได้สี่เจ็ดศูนย์นะคะ งวดที่สองได้สูตรที่สองได้เจ็ดศูนย์สามหกเก้า จะชนกันที่เจ็ดกับศูนย์นะคะ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ หลักหน่วยของเราเข้าศูนย์นะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะสองงวดสุดท้ายนะคะเพื่อนเรามาดูสูตรกันนะคะอ่ะสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้หลักแสนนะคะหนึ่งครั้งห้านะคะ บวกหลักหมื่นนะคะสองครั้งห้าบวกห้านะคะเป็นสิบเป็นศูนย์นะคะ บวกด้วยหลักพันนะคะแปดบวกหลักสิบบนนะคะศูนย์ บวกด้วยนะคะหลัก หน่วยนะคะสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ สี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็บวกสี่คงที่นะคะ จะได้เท่ากับ ศูนย์ ห้าบวกศูนย์เป็นห้านะคะแปดบวกศูนย์เป็นแปดนะคะ สี่บวกสี่ก็เป็นแปดนะคะห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่งนะคะได้หนึ่งนะคะ บวกไปสามเป็นสี่ แล้วก็บวกด้วยสามนะคะเป็นเจ็ดนะคะเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งของเราได้หนึ่ง สี่ เจ็ดนะคะอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะ อ่ะมาดู สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคะสูตรสูตรที่ใช้นะคะใช้หลักแสนนะคะ ห้า บวกหลักหมื่น ห้า แล้วก็บวกด้วย หลัก สิบ สามตัวหน้าครั้งที่ สองนะคะ สิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะตัวนี้นะคะ สิบสามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะก็คือ หนึ่งนะคะหนึ่ง ก็จะได้นะคะ ได้หนึ่งนะคะห้าบวกห้าเป็นสิบบวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกไปทีละสามนะคะก็หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม อ่า หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะคะเป็นสูตรที่สองนะคะเพื่อนๆมาดูตัวชนนะคะ สองสูตรนี้ชนกันที่หนึ่ง สี่ เจ็ดนะคะ หนึ่ง สี่ เจ็ด ออกสาม เจ็ด เจ็ดนะคะนะคะออกเจ็ดนะสาม เจ็ด เจ็ดนะคะออกเจ็ด อ่าทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆเราจะมาดูกันว่าเราคำนวณสูตรสิบบนกันได้อะไรนะคะเพื่อนๆคะทุกอย่างนะคะเป็น แนวทางเท่านั้นนะคะเป็นสูตรพิกุลก็ว่าไปตามสูตรนะคะ ส่วนจะเข้าไม่เข้า พิกุลก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆอ่าทีนี้เรามาดูสูตรหน่วยบน งวดนี้กันนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะหลักแสนนะคะ แปด หลักหมื่นสองครั้งนะคะสี่บวกสี่เป็นแปด หลักพันหนึ่งครั้งนะคะเจ็ด หลักสิบบนนะคะเจ็ด แล้วก็หลักหน่วยนะคะสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะสอง แล้วก็บวกสี่คงที่นะคะ แปดบวกแปดเป็นหก เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สองบวกหกเป็นหกนะคะ หกบวกสี่ เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหกนะคะเพื่อนๆหก หกบวกสามนะคะก็จะเป็นเก้า เก้าบวกสามก็จะเป็นสองนะคะ สูตรที่หนึ่งของเราได้หก เก้า สองนะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรที่สองกันนะคะ สูตรที่สองหลักแสนนะคะห้า หลักหมื่นนะคะ สี่ หลักแสนแปดนะคะเพื่อนๆอ่าหลักแสนแปด หลัก หมื่นสี่นะคะเพื่อนๆสี่ แล้วก็บวกด้วย หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะหนึ่ง แปดบวกสี่เป็นสองนะคะสองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะเพื่อนๆได้สาม บวกไปทีละสามนะคะสามหก เก้า สอง แล้วก็ห้านะคะเพื่อนๆ อ่าทีนี้เราก็ได้แล้วเรามาดูตัวชนนะคะ หก เก้า แล้วก็สองนะคะเพื่อนๆทีนี้เราได้แล้วนะคะชนกันสองสูตรนะคะตัวชนนะคะเพื่อนๆชนอันนี้งวดวันที่หนึ่งนะคะศูนย์สามนะคะ ชนกันที่ หก เก้าแล้วก็สองนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็น ตัวชนนะคะอันนี้ตัวที่ ไม่ชนนะคะตัวที่ไม่ชน ก็จะมี สามกับห้านะคะ อันนี้เป็นตัวรองนะคะเพื่อนๆอ่าอันนี้เป็นตัวเด่นนะคะ ชนอันนี้เป็นหน่วยบนนะคะหน่วยบน อ่า อันนี้พิกุลว่าไปตามสูตรนะคะจะเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆขอขอให้เพื่อนๆกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ